อ้าวตบเด็กมาแล้ว กระสงน้อย นะโอ๊ตตบเด็กมาอีกแล้วนะครับกระสงน้อยนะครับลายสวยเลย
ยกถุงขาวไอโอ๊ตเลย
โอ้วันนี้ยอมเลยครับ เขาคนเดียว
นั้นยังไม่ได้อะไรกันเลยดู เหยื่อยางลุงแซมเรียบร้อยลงไปส่งน้อง แต้มได้โอ๊ต ผมกับพี่หนองนี่เล็กๆตัวนี้ ได้โอ๊ต
นี่เดินแก้ผ้าแล้วเนี่ย
น่ากินเข้ามา ตรงนี้ป่ะที่มันได้
ไม่รู้แถวนี้แหละ
ป่าเยอะของเนี้ย ไล่เก็บดีๆเลย โอ้โหที่เย็นๆนี่ไม่ต้องถามนะปลาเข้าดีแบบ
โอ้
อะไรพี่เอ้า
ใครเคลียร์สายก่อน
ตัวเล็กเกินปล่อยแม่งเลย ตกใจไม่ตก
เคลียร์สายเคลียร์สาย เฮ้ยโอ้โห ติดอะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นเดินนำหน้าเดี๋ยวหัวเสีย
เปล่า
มันกัด
ไม่ <laughs> กระโดดลงมาจากราว
มันกัดตกใจ อ๋อเล่นหนอนไต่ราว
หนอนใต้ลาว
ก็โดนแล้ว
เอ้า หลุดเหรอ
ขาดแล้ว
อ๋อ
มันเย็น ฟองประกัดไหม กัดตา
เนี่ยนอนตัวเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวกัน ฟึบ สวย นี่โดนข้างนอนข้างตัวมันเลยเนี่ยยังไม่เอาเลยอ่ะดูดิ ให้ดู
ไม่กัดเลยใช่ไหม
ถูก
เราเข้าข้างในกันเถอะ
นี่นี่นะ อยู่ข้างตัว บนตัวไม่หลากใส่เอ้ย
ปวดหัวกันทั้งสองอ่ะ
<laughs> ได้มาแล้ว
ตายของน้อง
เหลือกูคนเดียวเลย
พี่ครับ <laughs> ได้แล้วครับ
บอกแล้วให้แต่เบนเดินนำหน้าไปก่อน
โต๊ะจับไงพี่หน่อยดิตอนนี้พี่ปล่อย ฉากนี้ ที่พี่พูดที่คัดออกนะลูกคอก
ปล่อยอะ
ลูก
นาเบน
ลูกคอกใหญ่เลย
ลูกคอกกำลังเล็กเลย
นาเบนล่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดู
มาหาแล้วคิดถึงแล้ววันนี้
นาเบนล่อมาแล้วนะครับไม่ตบเด็กด้วย
โอ้มาแล้วครับแต้มแรกครึ่งวัน วันนี้หูทั้งตามทั้งไล่กัดไม่โดน
เหยื่อยาง
เหยื่อยางลุงแซมครับกระเด็นไปแล้วนี่ครับ
นะครับ เหยื่อยางลุงแซมไว้ใจได้จริงๆ
ตัวสวยเลยครับ
ตีไงก็แดกนะครับแต่ผมตีไปผมยังไม่แดกเลย
ก้อนไว้สวยเลย เดี๋ยวเก็บแล้วเดี๋ยว แกะแล้วเดี๋ยวเก็บครับโอเค อู้อู้อู้ปล่อยเลย
เอาหนีหนีหนี หนีผมไปมั่ง
ครึ่งชั่วโมงของ เดี๋ยวกูจะตามเก็บตัวใหญ่กัน ไปแล้วไปก่อน น้ำมันหมดแล้ว อ๋อนั่นไง วัด
เรียบร้อยครับโอ้ย หลุด
เบรกอ่อนหรือว่าอะไร โอ้พี่สองเอ้ย
เต็มปากเลยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย โอ้พี่สองเอ้ยอุตส่าห์ว่าไม่ตีแล้วนะ
โอ้ย
อุตส่าห์ว่าปล่อยให้ทั้งสองตีแล้วเนี่ย เรียบร้อยไปปล่อยปลาแล้ว รีบปลดล็อกให้ได้อะตัวแรกหลุดด้วยอะ ปลดล็อกให้ได้ก่อน เบรกอ่อนเปล่าพี่ดูดีๆดิ
ครับเหยื่อยางลุงแซมครับ ตีไงก็แดกแต่หลุดไปแล้วครับโง่เอง โอ้ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เออดีวาวไปเลย
ไซโลเลยอ่ะโอ้
เห็นเลยอ่ะ ผมนี่โอ้โหเสียดายแทนเลยว่ะ ถ้าโดนคันเบนนะ
แม่งมึนหัวเลยฮะ ปลดล็อกแล้วครับหนึ่งตัวไอช่อน เหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดก ครับสีเขียว นะครับ ได้แต่แล้วก็สุดยอดครับวันนี้ปลดล็อกได้หนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม นะครับกับเหยื่อยางลุงแซมนะครับคันของ กบซุปตา นะครับสาย PE 1สุดยอด รอดแฮวแล้วครับวันนี้โอเค เดี๋ยวเก็บครับตัวนี้ ไปสรุปแต้มกันอีกทีนึงโอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ เก็บภาพ เก็บตา